อ่าพี่น้อง สวัสดีหน่อยครับลิลลี่ครับ
สวัสดีจ้า
อันนี้ก็ <laughs> อันเมื่อนี้ที่ไปส่งร้านนี่ทีละทีละ แต่ว่าวันนี้เรามีพิเศษชุดใหม่เด้อพี่น้องเด้อ มานะชุดเพิ่งมาพี่น้อง อันนี้ชุดวันอังคารเด้อพี่น้องเด้อ กะทิตาฮักตาฮักเนี่ยจังน้อยป่ะนะ เฮ้ยสวยจังเลยไปโรงเรียนนะลูกนะ ตั้งแต่ไปโรงเรียนนี่ก็หูจักตื่นเช้าเราใส่ถุงเท้าก่อน <laughs> ยิ้มพี่น้องมึงยิ้มมันยิ้ม เอาลูกใส่ถุงเท้าเข้าไป
ไปโรงเรียน
เย่มันใส่รองเท้าให้พี่น้อง
นะ
ไป
มาเลย
เอ้ยเอาลงมายืนโชว์ก่อน
ขึ้น
ไป เอาเดินเลยเอาปล่อยนั่งยางเลยล่ะใส่รองเท้าแล้วเอา หันหันหัน พาดสวยใช่ไหม พี่น้องว้าย คือแต่น้องวันนี้เนาะสุดนี่งามเนาะลิลี่เนาะเสียตัวนี้เนาะ
คุณครูคนละ
อืมมันเป็นชุดของเพื่อนพึ่งมาก น้องมานานี่สิเป็นคนมัก แต่งตัวเด้อพี่น้อง มักแบบว่าได้ใส่เสื้อผ้างามๆแล้วเพิ่นสิย่างแง่งคิงเพิ่นเด้อพี่น้อง มักแต่งตัวเป็นเด็กน้อยมักแต่งตัวมาพี่น้อง ไปไปมานี่ไป อุ้มเอามานี่นี่ลี่
ไปครับไป
นี่คือแต่ละมองดูพุ่นนะ
ตลาดนัดกัน
ไป <laughs> คันว่าไปตลาดนัดอีกครั้ง <laughs> ยิ้มแม่นว่าพี่น้องแต่ว่าไปตลาดนัดอีกยิ้มเลย โอเคครับ